สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ อึ่งนะครับเชอึ่ง เฮ็ดหยัง สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ขยายขยาย
ใช่ยังมันคือดังวิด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 ดีแท้ ฮะ
ยับขึ้นมาอีก
โอ้
แต่ที่มันอยู่เลิกโคตร ยับขึ้นมา
ยับขึ้น อ่า L สี่สิบเจ็ด นะครับวันนี้ SP นะครับโน ช่วงล่างถือว่า โหดีครับ การดันนะครับ อันนี้เขาจะขยายนะครับท่านผู้ชม ขยาย ขยายพื้นที่นะครับ ขยายพื้นที่รู้สึกว่า จะทำนาหรือเปล่าครับ Oh no! ฮะ อะไรก็ หากเลิกเรียนหากเลิกเลิกเที่ยง โอ้แรงครับ เดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆย่านหน้านี่เนี่ยจะเป็นยางดันรอบนะครับ อ่าดันรอบนะครับ อันนี้ อ่าสั่งมาจากบ้านดุงนะครับเนี่ยบ้านดุงเลย ย้อนแสงไหมครับท่านผู้ชม อาจจะย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูมุมโน้นนะครับนะครับเอามุมสวยๆเลยครับ เอามุมสวยๆเลย เดี๋ยวเราจะรีวิว สี่สิบเจ็ด ให้ท่านดูนะครับ ว่าใช้ ผานอะไรนะครับ ท่อนี้ทำมาจากไหนนะครับ จากการสอบถามนะครับ รถนี้นี่ ออกมาปี ห้าเก้านะครับ จากศูนย์ รู้สึกว่าจะรถมาแต่ภาคกลางนะครับ แล้วทีนี้นะครับบ้านดุงก็เอามาขายครับ มาขายแล้วซื้อในปี หกสองนะครับปีหกสอง ก็ถือว่าสภาพยังโอเคนะครับใช้การได้เป็นปกตินะครับ นะ โอ้แรงครับ รู้สึกว่าจะขยายตรงนี้นะครับ เพิ่มออกอีกนี่ก็จะเป็นหนองสระนะครับหนองสระรู้สึกว่าปีนี้จะแล้งแล้งเป็นปกตินะครับท่านผู้ชม โอ้ จัดหนักๆแน่จัดหนักๆแน่ โอ้ ไม่ได้ยินนะครับ รู้สึกว่าจะใช้สมาธิในการทำงานสูง โอ้มีเยิ้มครับ ซีลตรงนั้นรู้สึกว่าจะเยิ้มนิดหนึ่งครับ เออน่าจะเป็นซีลเพลานอนนะครับ ด้านหลังติด อุปกรณ์หรือว่าพานทวนนะครับ ชุบ Heavy Plus ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับ ตรงนี้ ผมมีสลิงขนาด เท่านี้นะครับ เท่านี้หรือเปล่า เท่านิ้วผมเองครับ ติดมาด้วย ออกงานบ่อยที่สุดนะครับใน จังในพื้นที่นี้นะครับ ดูการทำงานของเขา รถคันนี้นะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับ กับทีมงานชมรมคนคนรักรถไถอำเภอนาแกนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการถ่ายคลิปบางทีอาจจะมีสาระไม่มีสาระบ้างนะครับ ปะปนกันไปเฮฮากันไปนะครับ อ่าก็อย่าลืมสนับสนุนช่องน้อยๆนะครับ ไว้เป็นกำลังแรงใจ นะครับ ให้กลุ่มคนทำงานคนรักรถไถนะครับ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเดินงาน ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะทำถมสระนะครับ ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ให้มันรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ไม่รู้ว่ารับมาเท่าไหร่นะครับ แต่ จะไปทำนะครับ เจ้าของรถดูว่ารับเงินมาเท่าไหร่นะครับ และขอขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านคนไหนที่ติดตามช่องพงษ์เกษมทูบแล้วนะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้โอกาส นะครับ ให้เรา ทำคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ อาจจะไม่มีสาระบ้างมีสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าเริ่มจัดเกียร์สองนะครับ เกียร์สองเอสนะครับ เริ่มโอ้เสียงเพราะนะครับ เสียงเพราะมาก แน่นนะครับ เสียงแน่นมากเลย รู้สึกว่าเริ่มจัดแล้วครับ โอ้จอด จอดไว้เท่าไหร่ จอดไว้แท้ โอ้เสียอึ่งเสียอึ่ง รับงานเท่าใดนี่
โอ้ย บ่ต้องห่วง
ฮะ เท่าใดบ่ต้องห่วงหั่นนะ
นะ
เท่าใด ถึกที่สุด
ที่แรกว่า ซัมนี้ทีแรก ไว้รถโอ้ยมันก็ซัมนี้เดี๋ยวก็น้องช้าแล้ว
ตอนแรกว่าซ้ำนี้บ่
เลยที่อาการ
ซ้ำซ้ำนี้ซ้ำนี้
ลงในซัมนี้
โอ้ บัดนี้รถ เฮ็ดได้บัดนี้บัดนี้รถเอาไป
เดี๋ยวอีก
ฮอดพุ้นบ่บัดนี้
เออ เออที่นั่นเนาะ ทุกเข้ามาเป็นคู่มันได้มัน เปลี่ยนมาใหม่ลาย
รับเท่าใดนี่ เสลยมาได้ไหม
โอ้ยสิบห้า
โอ้ย ฮะ
ยังสองพัน
สองฝั่ง อ้าวเหลืออยู่
ยังสองพัน
น้ำมันกะห้าร้อย อ้าวก็ได้มันมาได้งานไก่แท้
แล้วก็
มีในนาบ่
อาซี มีเถอะมีหน้าเท่าที่มานบ่จ้ะ ตรงเงินท้าผมมีหรอวะ
บ่มีนะ
เก้าที่ อันนี้ แบ่งงานให้ผมหน่อยบ่
บางหน่วยหน่วยงานหลายปานนั้นบ่
ได้แล้ว ต้องเห็นเล่าเลย
อ่าไปหากินทั้งแถวนาจันทะเด้โอ้แถวแถวนาคูเด้
เสียงไหวแล้ว
เออ
เป็นงานปั๊บงานงาน พอปั๊บเยอะแฮะอ่อน
ก็ ยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ไม่เยิ้มนะครับไม่เยิ้มไม่ซึม ไม่เยิ้มไม่ซึม ซีลหลังก็ยังโอเคนะครับ โอเคยังเดิมนะครับไม่ปรับเปลี่ยนเลยอันนี้ก็ยัง ยังเยอะนะครับยังไม่จ่อยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผานมือสองนะครับใบยี่สิบสี่ ไม่ใช่ฐานตาช้างนะครับอาจจะเป็นฐานอะไรเลยนะครับ ไม่เห็นยี่ห้อนะครับ นะ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ หนุ่มบ้านๆของเรานะครับสวัสดีครับ